สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร จะมาส่งตรงข่าวสาร วินัย คุณธรรม จริยธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องไม่อยากอยู่บ้านของตนเอง เรามาฟังกรณีตัวอย่างกันได้เลยครับ นายสันติ ข้าราชการระดับชำนาญการพิเศษ มีบ้านพัก อันเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองอยู่ในพื้นที่จังหวัดกอยู่แล้ว แต่เมื่อกรมมีคำสั่งย้ายให้มารับราชการยังสำนักงานในจังหวัดก นายสันติไม่ได้เข้าพักอาศัยในบ้านพักที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง แต่ได้เช่าบ้านเพื่อพักอาศัย และนำหลักฐานการเช่าบ้านหลังดังกล่าวมายื่นเบิกค่าเช่าบ้าน คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงการขอรับค่าเช่าบ้านราชการ ไม่ได้ลงไปตรวจสอบแต่อย่างใด แต่ได้ลงนามรับรองว่า นายสันติได้เช่าบ้านหลังดังกล่าวพักอาศัยจริง ราคาเช่าเหมาะสม ซึ่งหน่วยงานได้อนุมัติและเบิกจ่ายเงินให้กับนายสันติ พระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา เจ็ด อนุมาตรา สอง กำหนดว่า ข้าราชการจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้าน หากมีเคหสถานเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองหรือของคู่สมรสในท้องที่ที่ย้ายไปประจำสำนักงานใหม่ และไม่มีหนี้สินค้างชำระกับสถาบันการเงิน ดังนั้น นายสันติจึงไม่มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้าน พฤติการของนายสันติเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ฐานปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยทุจริต ฐานกระทำการอันได้เชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ตามมาตรา แปดสิบห้า อนุมาตรา หนึ่ง และอนุมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงโทษ ไล่ออกจากราชการ ประกอบมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แจ้งตามหนังสือสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ด่วนที่สุด ที่นร ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ทับ ว หกสิบเอ็ด ลงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กำหนดให้ส่วนราชการถือปฏิบัติต่อไป เมื่อมีการตรวจสอบการใช้สิทธิ์แล้วพบว่า ข้าราชการรายใดมีเจตนาใช้สิทธิ์เบิกไม่ถูกต้อง ขัดกับพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการ ให้ถือเป็นการทุจริต มีความผิดวินัยอย่างร้ายแรง เมื่อมีการตรวจสอบแล้วพบว่ามีความผิดจริง ให้ส่วนราชการพิจารณาลงโทษไล่ออก ซึ่งจะไม่มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญ